อ่า
พัดลมตัวนี้นะครับคืออย่างนี้ที่มาที่ไปเนี่ยของพัดลมตัวนี้นะครับ คือ ผมรู้สึกว่า ซื้อพัดลมมาตัวหนึ่งแล้วเนี่ย ในราคา 3,000 กว่าบาทผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่เลยกับคำว่าพัดลม ผมก็เลยมีแนวความคิดว่าเอ๊ะ น่าจะเพิ่มอะไรมูลค่าให้กับมันหน่อยหรือว่าเพิ่มการฟังก์ชันการใช้งานให้มันมากขึ้น ผมก็เลยมองว่ามันน่าจะชาร์จ มือถือได้ มันน่าจะมีตัววัดอุณหภูมิ มีเรื่องของนาฬิกาเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะมันจะเหมาะมากกับการที่ คนที่จะนำพาไปเข้าเต็นท์นะฮะไปเดินป่าหรือว่าเอาไปใช้งานนอกสถานที่ บางทีเนี่ยอย่างผมเองบางทีผมนั่งซ่อมงานข้างนอกเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเวลาตอนนี้กี่โมงเพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่นาฬิกาสักเท่าไหร่นะฮะผมก็สามารถที่จะเปิดนาฬิกาจากตรงนี้ดูได้เลยว่าตอนนี้กี่โมงนะครับ ฟังก์ชันตัวนี้หลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ3ฟังก์ชัน ฟังก์ชันแรกก็คือในส่วนของนาฬิกา ซึ่งในนาฬิกาเนี่ย จะมีบอก status ก็คือบอกสถานะได้4อย่าง บอกเวลาบอกวันที่และเดือน เนี่ยนะนาฬิกาที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวนี้เนี่ยผมจะทำสวิตช์ไว้ด้านหลังสวิตช์เป็นสวิตช์เปิดปิดนะฮะสวิตช์เปิดปิดเลย สวิตช์เปิดปิดเนี่ยจะมีอยู่2ตัวนะฮะ ตัวหนึ่งสำหรับไว้เปิดปิดUSB ชาร์จส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นการเปิดปิดนาฬิกานะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมโชว์ฟังก์ชันนาฬิกาให้ทราบก่อนละกันนะครับ พอเราเปิดสวิตช์นะฮะ นาฬิกาก็จะติดขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ยพอติดแล้วเนี่ยมันก็จะมี2ปุ่มข้างล่างเนี่ยปุ่มหนึ่งจะเป็นการ เปลี่ยนหน้าเพจนะฮะเราสามารถที่จะเปลี่ยนหน้าเพจ
เป็นโหมดนะ
เปลี่ยนโหมดเนี่ยนะฮะว่าจะให้มันโชว์อะไรโชว์วันเดือนปีหรือว่าจะโชว์อุณหภูมิหรือจะโชว์โวลต์หรือจะโชว์เวลานะครับส่วนอีกปุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปุ่มสำหรับการตั้งค่าต่างๆเช่นตั้งค่าของเวลาหรือว่าตั้งค่าของอุณหภูมิให้เป็นเซลเซียสหรือฟาเรนไฮต์นะครับหรืออาจจะตั้งโหมดเรื่องของเดือนกับปี นะครับโอเคนะครับในส่วนของตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยมีหลายๆคนถามผมก่อนที่ตัวนี้จะมาโชว์ให้เห็นเนี่ยนะมีคนถามผมว่าถ้าทำการถอดแบตออกไปแล้วเนี่ย มันยังจะจำอยู่ไหมกับการที่เราตั้งเวลาไว้ผมบอกได้เลยว่าจำเพราะว่าในตัวมันเนี่ยมันจะมี memory นะฮะเหมือนอย่างเงี้ยนะผมปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยนะครับ เท่ากับตัดไฟเลยนะฮะแต่ในตัวของนาฬิกาเนี่ยจะมี memory ในการจำค่าที่เราตั้งไว้พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเป็นค่าเดิม
เวลาก็จะเป็นปัจจุบัน
นะฮะ เป็นปัจจุบันเลยนะครับอันนี้เสร็จไปแล้วนะฮะฟังก์ชันแรกฟังก์ชันที่2นะครับ ก็คือในส่วนของ USB charge นะฮะ USB charge ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะเนี่ยผมมองว่า ในส่วนของรูตรงนี้มันเป็นรูสำหรับเสียบ อะแดปเตอร์นะฮะ18 โวลต์เพื่อที่จะใช้กับไอ้พวกระบบไฟเสียบ220แปลงมาเป็น18เพื่อที่จะใช้กับพัดลมนะฮะในส่วนนี้ก็คือ จะเป็น USB นะฮะผมเห็นว่าช่องตรงนี้มันว่างผมก็เลยเอา USB มาเสียบใช้แทนตรงนี้ก็คือแปลงจากพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทั่วๆไปนะฮะมาลงตรงนี้แทนนะฮะแต่ในส่วนของตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราต่อตรงเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ใช้งานก็จริงแต่มันจะมีการดูดพลังงานหรือดูดแบตเตอรี่ออกไปใช้งาน เราก็เลยทำสวิตช์ขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะฮะสวิตช์ตรงนี้ถ้าเราเปิดปุ๊บเนี่ย USB ชาร์จก็สามารถที่จะชาร์จโทรศัพท์ได้ทันทีนะครับอันนี้ผมก็คงไม่สาธิตให้ดูนะแต่มันใช้งานได้จริงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดอีกฟังก์ชันหนึ่งที่อันนี้ผมขอนำเสนอเลยนะครับก็คือฟังก์ชันรีโมททุกคนอาจจะมองว่าให้รีโมทไว้ทำอะไรเนี่ยนะครับเนี่ยฮะง่ายๆเลยณตอนนี้นะผมเปิดพัดลมนะฮะผมเปิดได้นะครับ ผมเปิดไว้นะฮะเนี่ยแล้วผมไม่ได้ยุ่งกับสวิตช์เลยนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งกับสวิตช์เลยนะครับผมก็จะมีรีโมทอีกหนึ่งตัวมานะฮะรีโมทตัวนี้ นะครับ ผมกดปิด เนี่ยฮะพัดลมหยุด นะครับกดอีกทีพัดลมติด สำหรับคนขี้เกียจนะครับคนขี้เกียจ บางทีเราขี้เกียจลุกขึ้นไปปิดเปิดเปิดปิดปิดพัดลมอ่ะนะฮะเนี่ยแหละครับนี่คือฟังก์ชันพิเศษที่เพิ่มเข้ามาอันนี้ก็เป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับวิธีการทำ นะฮะก็จะออกมาเป็นพัดลมได้ในการเจาะในการสร้างหรือในการออกแบบ รูต่างๆเนี่ยนะฮะใช้เครื่อง CNC นะฮะแล้วก็เครื่องเลเซอร์ในการยิงพลาสติกหรือว่าในการเจาะ
เนี่ยนะก็คือเนี่ยนะชิ้นเนี้ยก็คือต้อง
ชิ้นนี้ก็คือเป็นจิ๊ก
เอามาเพื่อเป็นจิ๊กใช่ไหมพี่
จับขาเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้เราจะต้องรื้อเป็นชิ้นๆเลย
ครับ
นะครับรื้อออกให้หมดเลยนะฮะเหลือแต่ตัวเคสมันเนี่ยแล้วเราก็ต้องเอาตัวเคสเนี่ยไปเข้าจิ๊ก
ครับ
นะฮะเพื่อที่จะจับแล้วก็เข้าเครื่อง CNC เนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยนะครับก็คือเป็นจิ๊กลักษณะนั้นเลยจับเสร็จแล้วก็เข้าเครื่องนะครับ เข้าเครื่อง CNC นะครับและจิ๊กตัวนี้เนี่ยข้อดีของเขาเนี่ยที่เขาออกแบบมาคือสามารถที่จะปรับองศาในการเจาะได้ นะครับ เนี่ยแหละครับ เนี่ยเข้าเครื่อง CNC นะครับ จะเห็นเลยนะฮะว่าเราใช้เครื่อง CNC เนี่ย ทำการกัดนะฮะทำให้เกิด มันอยู่ไหนเนี่ย ให้เกิดช่องหรือเกิด เนื้องานที่สำหรับไว้ใส่อุปกรณ์นะครับ โอเค นี่แหละครับ CNC อย่างนี้เลยนะครับ ค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ความผิดพลาดเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์นะผมบอกได้เลย นะครับ เพราะว่าพวกนี้เวลาเจาะพลาดแล้วเนี่ยมันเสียแล้วเสียเลยมันแก้ไขไม่ได้นะครับ หายแล้วนะ